หมากินอะไร หืม
หันไปมอง
หมากินทาโร่ อืม ก้อน
นั่งกินดีๆลูกนั่งลงนั่ง นั่ง เอ้ย กินได้
หมาอะไรกินทาโร่หืม
หมาไอ้เงี้ยวหมาพี่โจร
อืม อร่อยไหมหนู หืม อร่อยไหมหนูหมา
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งเอ้ยไม่นั่งไม่ให้กิน มันหน้าสู้กล้องด้วยนะ กินดีๆนั่งกินดีๆ
ก็เข้าใจกินเนาะ ใช่ป่ะ <coughs> หมาอะไรว่ากินทาโร่ ฟันก็เหยิน
อย่าว่าหนู
อืม
หมดแล้วลูก ห่อเดียวพอนะเดี๋ยวอ้วกกินข้าวแล้ว หมดละ10 บาทมีอยู่แค่นี้แหละ
หมดแล้ว
หมดละ นี่หล่นนี่หล่นนี่ หล่นก็ไม่กินนะเนี่ยหมาบ้านนี้ไม่เป็นไรของหล่นกับพื้นไม่ยอมกิน หมด
กลัวโควิดแล้วมั้ง
ไปกินน้ำแล้ว